กู้เนี่ย คือโดยปกติอะ
อืมอืม
ถ้ากู้บริษัทจะเป็นผู้ค้ำประกันโอเค
อืม
อ่าโดยปกติถ้าบริษัทออกเขาจะออกหุ้นกู้มากกว่าแต่ว่าหุ้นกู้เนี่ยมัน
อืม
คือถ้าเกิดอยากให้หุ้นกู้มีมาตรฐานที่ดีและคนคนสามารถมากู้ได้มันก็ต้องไปขอเรตติ้งจากทางแบงก์ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม อื
อ่าก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่ว่าข้อดีก็คือแบงก์เขาอาจจะ
ม
ช่วยโปรโมทให้ถ้าบริษัทเราใหญ่พอเนาะ เราก็สามารถกู้ยืมได้เยอะ
อืม อ๋อหุ้นกู้
อ่า ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องถึงขั้นไปเป็นบริษัทมหาชน
มหาชนไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นก็ออกได้
ความจริง หลายคนอาจจะงงนะครับการกู้ยืมเนี่ยถ้าออกโดยภาครัฐเนี่ยเขาจะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล
อืม อืมอืม
แต่ถ้าออกโดยบริษัทเอกชนจะเรียกว่าหุ้นกู้
อืม
นะครับ
แต่ว่าต้องได้รับ cert จากแบงก์
อ่าว่าอ่าเนี่ยมันคุณอยู่ในเรตติ้งเท่าไหร่งบการเงินคุณดีไหม
อ๋อมี rate ดี
อ่าหรือว่าคุณของคุณไม่อยากให้มันมี rate ก็อ่าไม่เอาแบงก์เลยก็เป็น non-rate ผมนะครับก็ทำช่องพ่อบ้านการเงินเนาะเราเป็นความรู้การเงิน
อืม
ย่อยง่ายสไตล์พ่อบ้าน นะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวมีภรรยามีสามีมีลูกเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับคุณมากๆ
เออ ช่องราชาไข่ไก่ผมพ่อเลี้ยงนะครับก็ฝากติดตามนะครับเรื่องของไก่ไข่ไข่ไก่ติดตามมาได้เลยครับ